ทำไมทหารอเมริกาในสงครามเวียดนามถึงกลัว shotgun รุ่นนี้ของเวียดกง และ shotgun รุ่นนี้คืออะไรมีดีอย่างไรมาฟังกันนะครับ โดย shotgun รุ่นนี้นะครับเป็น shotgun ที่กลุ่มเวียดกงดัดแปลงขึ้นมามีชื่อเรียกว่า shotgun แบบ repeater นั่นเอง ซึ่งถ้าเราสังเกตนะครับในส่วนบริเวณตรงกลางของปืนเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามีลักษณะคล้ายกับปืน เอ็ม วัน Carbine ของอเมริกานั่นเอง และในส่วนของพานท้ายนะครับคาดว่านำเอามาจากปืนกลหรือพานท้ายของ เอ็ม วัน Carbine มาดัดแปลงนะครับแต่ในส่วนของกลไกปืนหลักเนี่ยจะเป็นลักษณะท่อยาวแบบคล้ายปืน shotgun ซึ่งหลายสื่อวิเคราะห์ตรงกันนะครับคาดว่ากลุ่มเวียดกงเนี่ยนำเอา shotgun ของโซเวียตอย่างปืน เอ็ม พี สี่สิบสาม หรือ ไอ แซด เอช สี่สิบสาม มาทำการดัดแปลงนั่นเอง เรียกได้ว่าทหารเวียดกงมีการผลิตและดัดแปลงปืนจากปืนค่ายอเมริกาและค่ายโซเวียตนำมายำรวมกันเป็นอาวุธปืนใหม่ที่สุดแปลกมากๆ อย่างปืน shotgun ที่เห็นในรูปนะครับจะเห็นได้เลยว่ามีการใช้พานท้ายของ เอ็ม วัน Carbine แต่ในส่วนด้านหน้าจะเป็น shotgun ทำให้ได้ปืน shotgun นะครับที่มีรูปทรงดีไซน์เหมือนปืนไรเฟิลจู่โจมนั่นเอง และทำให้การยิง shotgun เนี่ยมีความง่ายและมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญยังผลิตได้ง่ายราคาถูกผลิตได้จากทุกที่นะครับทำให้ทหารอเมริกากลัว shotgun รุ่นนี้ของทหารเวียดกงมากๆ